ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่องต้นไม้มงคลที่ควรมีติดบ้าน ค่ะก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ต้นไม้กระถางที่ควรปลูกหน้าบ้าน มีต้นไหนบ้าง เลี้ยงง่าย ความหมายดี การปลูกต้นไม้หน้าบ้าน จะให้ปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ ก็คงไม่เหมาะ ดังนั้น ลองไม้ประดับที่สามารถปลูกในกระถางได้ มีรูปทรงที่สวยพอเหมาะ กำลังน่ารัก เลี้ยงง่าย ไม่ต้องดูแลเยอะ ซึ่งมีให้เลือกทั้งไม้ใบและไม้ดอก มีอะไรบ้างมาฟังกันเลย หนึ่ง ดอกสายน้ำมัน ต้นดอกสายน้ำมัน มีชื่อเรียกที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพวงทอง ต้นพวงทอง ดอกน้ำผึ้ง พวงทองเครือ พวงทองปีกผีเสื้อ นับว่าเป็นไม้มงคล เชื่อว่าจะเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน นิยมปลูกเป็นไม้พุ่ม แนวรั้ว เพื่อบังกำแพง รวมถึงใช้ตกแต่งเป็นสวนหย่อมหน้าบ้าน โดยจะมีความสูงถึง หนึ่งจุดห้า เมตร แถมยังออกดอกตลอดปี ดอกมีสีเหลือง เป็นพวงกลิ่นหอมอ่อนๆ สำหรับต้นสายน้ำมิ้นนั้น ค่อนข้างที่จะปลูกง่าย มีดอกตลอดทั้งปี และที่ชอบที่สุดคือ ดอกของเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ไม่เหมือนใคร ถ้าได้ลองเอาส่วนของดอกนำมาใส่ในน้ำแล้วดื่มตอนร้อนๆ จะรู้สึกสดชื่น สำหรับใครที่ชอบกลิ่นดอกไม้ต้องลองดู สอง ต้นแก้วแคระ ต้นแก้วแคระ เป็นอีกสายพันธุ์ไม้ที่นิยมนำมาตกแต่งบ้านและสวน มีชื่อเรียกที่เยอะอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแก้วแคระ แก้วแคระอินโด แก้วขาว แก้วพริก แก้วแคระจิ๋ว หรือแก้วแคระมหามงคล มีลักษณะเป็นพุ่มขนาดเล็ก มีความสูง สี่ถึงแปด เมตร ถือว่าเป็นไม้มงคลตามความเชื่อ ช่วยส่งเสริมโชคลาภ การเงินให้มีความมั่งคั่งร่ำรวย นอกจากนี้ ดอกแก้วแคระยังมีกลิ่นหอม โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนจะส่งกลิ่นหอมตลอดทั้งคืน นอกจากนี้ยังนิยมนำไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย เพื่อใช้ในทางด้านของสุขภาพและความงาม สำหรับต้นแก้วแคะที่ใครหลายๆคนได้ลองปลูกแล้ว จะรู้ได้เลยว่าเวลาที่ดอกสีขาวของเขา ออกมาพร้อมกันนั้นจะสวยมาก แถมยังดูน่ารักมินิมอล ใช้ตกแต่งในบ้านก็ดี นอกบ้านก็ได้ เหมาะสุดๆกับปลูกไว้ที่บ้าน สาม ยางอินเดีย ยางอินเดียเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตเร็ว คนส่วนใหญ่มักจะนิยมปลูกในบ้านและรอบๆตัวบ้าน เพราะเป็นไม้ประดับที่สามารถฟอกอากาศได้ ซึ่งในส่วนของลำต้น เมื่อโตเต็มที่จะสามารถสูงได้มากถึง สิบถึงสามสิบ เมตร และมักจะมีรากอากาศห้อยย้อยออกมาจากกิ่ง ในส่วนของดอกจะมีดอกสีขาว สามารถเจริญเติบโตได้ดีในแดดจัดและแดดล่ำไร กลางแจ้ง และมีแสงน้อย ถ้าปลูกกลางแจ้ง ต้นจะสูงไม่มากนัก ต้องการน้ำปานกลาง ไม่ชอบน้ำขังแฉะ ระบบรากแผ่ได้ไกลจึงไม่ควรปลูกชิดอาคาร เมื่อต้นสมบูรณ์จะแตกรากอากาศตามลำต้น ห้อยย้อยดูสวยงาม ให้ร่มเงาได้ดี ควรตัดแต่งกิ่งล่างให้โล่ง ในการปลูกต้นยางอินเดีย จะรู้ดีเลยว่าเป็นต้นไม้ที่คลาสสิก มินิมอล ได้กับทุกสไตล์ของบ้าน แถมยังมีให้เลือกหลากหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเขียว หรือด่าง ต่างก็สวยไม่แพ้กัน เคล็ดลับใครอยากให้ใบของต้นยางอินเดียดูเงางาม วาววับอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องเช็ดบ่อย ให้ใช้นมสด ชุบผ้าแล้วนำมาเช็ดใบ จะเงางามติดทนนาน ฝุ่นไม่เกาะเร็ว เพราะแคลเซียมและไขมันในนมจะช่วยเคลือบชั้นของผิวใบให้มีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ใบเงาสวยอยู่นาน สี่ เฟิร์นข้าหลวง ตามหลักความเชื่อของคนไทย เฟิร์นข้าหลวง หรือเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ช่วยเสริมสร้างเกียรติยศ ความภูมิฐาน และเป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์ยุติธรรม ใบเฟิร์นวงรียาวสีเขียวอ่อน ไปจนถึงเขียวแก่ ขอบใบเป็นหยักคล้ายคลื่นน้ำ วางเรียงซ้อนกันเป็นพุ่มสวย โดยส่วนใบอ่อนที่เพิ่งออกมาจะมีลักษณะเปราะบางหักง่าย แต่เมื่อโตเต็มที่แล้ว ตัวใบจะมีความเหนียวแข็งแรง และไม่เหี่ยวง่าย เฟิร์นข้าหลวงจะเป็นพันไม้อีกชนิดหนึ่งที่เรามักจะพบเห็นได้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ร้านอาหาร หรืออาคารห้างร้านต่างๆ ก็จะมีการนำเฟิร์นข้าหลวงมาใช้สำหรับการตกแต่ง สำหรับเฟิร์นชนิดนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ เพราะใบของเขา ที่มันวาวใบใหญ่สวย มองดูแล้วดูสดชื่น ร่มเย็นน่าอยู่ สำหรับใครที่กำลังมองหาไม้กระถาง ก็สามารถเลือกเฟิร์นข้าหลวงเป็นอีกหนึ่งพันไม้ในการตกแต่งได้ ห้า ช้อนเงินช้อนทอง ช้อนเงินช้อนทอง ถือว่าเป็นไม้ฟอกอากาศ และเป็นไม้ประดับภายในบ้าน ปลูกได้ทั้งไม้กระถางและบอนไซ สามารถปลูกหรือตั้งไว้หน้าบ้านได้ เนื่องจากเป็นไม้ยืนต้นทรงพุ่ม สามารถมีความสูงได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ด้วยลักษณะของใบที่กลมมนเล็กคล้ายช้อน ทำให้คนตั้งชื่อว่าช้อนเงินช้อนทอง ในความเชื่อ แล้วจะช่วยเสริมสิริมงคล จะช่วยให้ผู้ปลูกหรือเจ้าของบ้าน มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ตักตวงทรัพย์สิน สมบัติเงินทอง ค้าขายหรือลงทุนก็ประสบความสำเร็จ ลักษณะเด่นที่ชอบในตัวของช้อนเงินช้อนทองก็คือ ใบสีเขียวกลมเล็ก ผิวมันมีขนาดเล็ก ดูแล้วสบายตา แถมยังปลูกเป็นไม้กระถาง เพื่อตกแต่งได้ทั้งภายในบ้านและนอกบ้านได้อีกด้วย หก เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนนอก เป็นพืชล้มลุก มีอายุนานหลายปี ลักษณะทรงพุ่ม ก้านมีใบเรียวยาว และมีริ้วแถบสีเหลืองปนเขียว สามารถสูงได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ปลูกได้ทั้งในกระถาง ตั้งในห้อง หรือภายในอาคาร เป็นไม้ประดับฟอกอากาศ และเป็นไม้ใช้ในการจัดสวน ชอบแสงร่ำไรโตง่าย ทางความเชื่อ เชื่อว่าถ้าปลูกแล้วจะช่วยเสริมโชคลาภร่ำรวย บ้านเรือนมีแต่ความมั่งคั่ง เงินทอง ว่านเมตตามหานิยม ว่านป้องกันภัย และว่านเสริมสิริมงคล ใช้ปลูกเป็นไม้มงคล และไม้ประดับ เนื่องจากมีแผ่นใบเรียวยาว และมีสีสันสวยงาม ปลูกทั้งในกระถาง เศรษฐีเรือนนอก เป็นอีกหนึ่งพันไม้ ที่อยู่คู่กับบ้านเรือนของคนไทยมาอย่างยาวนาน แถมยังมีสีที่โดดเด่น เป็นสีเขียวสลับเส้นสีขาว ดูแล้วสบายตา ยิ่งถ้าใครเป็นสายมู ก็น่าจะยิ่งอยากปลูกเข้าไปใหญ่ เพราะเป็นไม้มงคล แถมยังช่วยฟอกอากาศอีกด้วย เจ็ด เสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันแดงเป็นไม้ประดับที่คนไทยนิยมปลูกเป็นจำนวนมากด้วยลักษณะของใบที่มีรูปหัวใจโดดเด่น เป็นไม้พุ่มเตี้ย และมีลักษณะของการแตกเป็นกอสูง ซึ่งมีความสูงได้ถึง สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร แล้วแต่สภาพแวดล้อมและคุณภาพของดิน เป็นไม้มงคลมีหัวอยู่ใต้ดิน และออกดอกเป็นช่อ แทงออกมาทางกลางต้น แถมยังมีความสามารถในการดูดสารพิษในอากาศ โดยเฉพาะสารพิษจำพวกแอมโมเนีย ในทางของความเชื่อ ถ้าหากปลูกแล้วจะนำความโชคดีมาให้ สำหรับการค้าขายก็จะทำให้ขายดี มีกำไร มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เสน่ห์จันหอม เสน่ห์จันแดงเป็นอีกหนึ่งต้นที่พอถึงเวลาที่เขาโตเต็มที่แล้ว ใบของเขาจะเขียวและมันวาวสวยมาก ใครที่ลองปลูกและนำไปประดับบ้าน แล้วจะรู้เลยว่าเหมาะแก่การมีไว้ที่บ้านมาก แปด ต้นขานกยูงเขียว ขานกยูงเขียวเป็นพันไม้ที่เป็นไม้กอหรือพุ่มเตี้ย มีหัวหรือเงาอยู่ใต้ดิน ลำต้นอวบน้ำ ลักษณะของใบคล้ายรูปไข่ ออกดอกที่ปลายยอด ปลูกเลี้ยงเจริญเติบโตได้ดี สามารถรักษาความชุ่มชื้นได้ดี มีคุณสมบัติในการดูดสารพิษ ชอบแดดร่ำไร สำหรับต้นขาหางนกยูงเขียว ถ้าหากหมั่นรดน้ำอย่างสม่ำเสมอแล้ว ใบของเขาก็จะออกให้ยนโฉมตลอดทั้งปี เป็นไม้ก่อพุ่มอีกชนิดหนึ่ง ที่คนมักจะนำไปปลูกไว้ที่บ้าน เพราะมีทั้งสีม่วงและสีเขียว สลับกับรอยเส้นสีขาวที่ไม่เหมือนใคร เก้า ต้นกวักมรกต เป็นพันไม้ที่ไม้กอหรือพุ่มเตี้ย มีหัวหรือเงาอยู่ใต้ดิน ลำต้นอวบน้ำ ใบมันเล็ก มีสีดำมันวาว เชื่อกันว่าถ้าปลูกแล้ววางไว้หน้าบ้าน จะช่วยดูดซับเงินทอง กวักเงินกวักทองให้ไหลเข้าบ้าน แถมยังช่วยดูดสารพิษได้อีกด้วย กวักมรกตเป็นไม้นิยมของนักตกแต่งบ้าน เลยก็ว่าได้ เพราะเป็นไม้ที่น่าหลงไหล เพราะในส่วนของใบที่มีสีดำและเขียว รวมไปถึงสีทอง แคะสี และสีด่างที่น่าสะสม แถมยังขยายพันธุ์ง่ายอีกด้วย ถ้านำไปปลูกในบ้าน ก็ยิ่งดูมีเสน่ห์ และยังช่วยกวักเงินกวักทองอีกด้วย สำหรับต้นไม้กระถางที่ควรปลูกหน้าบ้านยังมีอีกหลายชนิด ต่างมีเสน่ห์ความสวยงามไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน และแบบไหนที่ควรนำเข้ามาในบ้านของเรา ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทาน มาณที่นี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผลประสบพบเจอ แต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ